คุณจอห์นลูคัสบอกฟอร์มแบบนี้ผมไม่ชอบเลยคือหงไม่ควรจะเล่นอ่อนมันก็ไม่ได้เล่นอ่อนเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากสื่อสารมากเลยนะว่าสุดท้ายอ่ะโค้ชเก่งไม่เก่งเนี่ยเขาวัดกันว่าทำตาม job ได้หรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าดูในเกมอ่ะทรงบอลสวยหรืออะไรผมไม่เคยคิดเรื่องพวกนั้นเลยนะเอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากเนี่ยดูบาเยิร์นเนี่ยแวงซองกอมบานีอ่ะตอนชนะ 9-2 อ่ะคนตื่นเต้นกันใหญ่ถูกไหมครับว่าโหเทพนู่นนั่นนี่สุดท้ายมันไม่เกี่ยวนะครับคุณจะชนะ 9-2 หรือคุณจะชนะ 5-0 10-0 มันอยู่ที่ว่าจบฤดูกาลเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคุณทำตาม job ได้หรือเปล่าถ้าเป็นบาเยิร์นก็ต้องแชมป์ลีก UCL ก็ต้องอย่างน้อยเข้ารอบ4ทีมถูกไหมนะครับถ้าทำไม่ได้ก็จบอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าบริบทอ่ะมันคืออะไรบริบทตอนนี้มันคือช่วงโหด12นัดอันตรายเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับแล้วแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคุณขอเข้าแค่ top 8ก็โอเคแล้วเพราะสุดท้ายอ่ะคุณจะยิงลูกได้เสียบวก30นะครับเข้าเป็นที่1ของลีกเลยรอบต่อไปจับฉลากใหม่หมดกันนะครับถ้าว่าที่ยิงมานี่ไม่มีความหมายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจบริบทว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลโปรแกรมโหดนะครับต้อง save แรงต้องมีการ rotation ต้องโอเคผ่อน save พลังงานเพราะมันเตะทุกๆ3นัดเลยแล้วคู่ต่อสู้ก็แข็งทั้งนั้นนะมีเซาท์แฮมป์ตันทีมเดียวอ่ะที่จะพักได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าดูเป็นนัดๆจะเอามันก็ผมก็เข้าใจได้มันก็ไม่ผิดนะแต่ให้เข้าใจจุดประสงค์ของเขาก่อนนะครับว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแข่ง11ชนะ10แพ้1แย่มันก็ไม่ได้แย่นะถูกป่ะอ่ะเราลองนึกภาพนะถ้าสมมุติวิธีการเล่นแบบนี้มันห่วยจริงอ่ะมันไม่มีทางที่ผลลัพธ์มันจะออกมาแข่ง11ชนะ10แพ้1ถูกไหมมันต้องเป็นชนะ1แพ้10ดิถูกป่ะจริงไหมถ้าสมมติวิธีการเล่นแบบนี้มันไม่ work อ่ะผลมันไม่ต้องออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกวันนี้พรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ได้อยู่จ่าฝูงอาจจะอยู่ที่8ใช่ไหมแชมเปี้ยนลีกก็คงจะไม่ได้ชนะทุกนัดนะครับคือมันก็ไม่มันไม่ผิดนะการจะดูบอลเพื่อ entertain อย่างเดียวแต่ว่าต้องเข้าใจบริบททีมเขาด้วยนะครับว่าเฮ้ยเพราะอะไรเป็นแบบนี้นะสุดท้ายเนี่ยวัดกันที่ผลลัพธ์นะครับทำได้คือทำได้ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับสุดท้ายมันทำได้อะจริงปะจะไปเถียงเขาได้ไงว่าเอ้ยวิธีการเล่นแบบนี้มันไม่ work อะนะครับที่บอกคือคุณอาจจะชินกับบอลเจอร์เก้นคล็อปที่บุกถล่มทลายใช่ไหมยิงกระจายถามว่าบอลสล็อตอะมันไม่ได้น่าเบื่อนะมันไม่ได้อุดนะมันไม่ได้รถบัสด้วยนะผมเห็นมีคนไปตั้งกระทู้ลิเวอร์พูลยุครถบัสผมก็มันรถบัสยังไงวะมันแค่ไม่ได้บุกหนักนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันรถบัสนะมันไม่ได้แบบเอ้ยมีบุกกระจายกับรถบัสอุดเลยนะครับเขาแค่ไม่ได้บุกหนักเฉยๆถ้ารถบัสเนี่ยจำนวนประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้มันไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนะครับจอห์นนี่เดฟบอกดูแล้วอึดอัดหลายเกมดูแล้วไม่อุ่นใจเสียวตลอดอ้าวแต่เรานึกภาพนะเสียวตลอดแต่สุดท้ายอ่ะลิเวอร์พูลในลีกเสีย3แล้วใช่ไหมแล้วก็เสียน้อยสุดในลีกนะครับแปลว่าถ้ามันไม่อุ่นใจจริงอ่ะมันต้องเสียเยอะกว่านี้ดิมันต้องไม่ใช่ทีมที่เสียประตูน้อยสุดในลีกอย่างที่2อย่างที่บอกถ้ามันไม่อุ่นใจจริงอ่ะมันต้องไม่แพ้1นัดชนะ10นัดดิจริงปะเสียฟอเรสอ่ะเสียวูฟแล้วก็เสียเชลซีอ่ะใช่ไหมถ้ามันไม่อุ่นใจอ่ะมันต้องไม่เสียน้อยกว่านั้นนี่แปลว่ามันอุ่นใจนะแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกของเราเฉยๆที่เราชินกับการครองบอลไว้แล้วก็บุกถล่มขยี้คู่ต่อสู้นะครับนั่นแหละต้องลองเปิดใจให้กับศาสตร์การเล่นแบบอื่นบ้างนะครับ อ่ะมาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะครับพี่ว่าทำไมคนถึงอคติอาเน่บอกว่ายังไม่เจอของจริงถามว่าอคติไหมก็คงไม่ได้อคติมันก็ยังไม่เจอของจริงจริงๆนะแต่ว่าถามว่าถ้าเราเอาตามความจริงในการแข่งบอลลีกอะทีมที่เป็นแชมป์มันคือทีมที่สามารถเก็บแต้มกับของไม่จริงได้เยอะที่สุดนี่แหละเพราะของจริงอะจำนวนมันน้อยกว่าของไม่จริงถูกไหมถ้าเราสังเกตดูได้เลยทีมที่มันไม่ได้เป็นแชมป์เอาไม่ต้องอะไรมากอาร์เซนอลตอนนำแมนซิตี้อะแล้วก็เจอแมนซิตี้แซงเนี่ยมันก็แต้มสะดุดกับพวกของไม่จริงทั้งนั้นนะถูกปะส่วนใหญ่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าประโยคนี้มันก็ถูกแต่ว่ามันไม่ได้ตัดสินว่าโค้ชเก่งไม่เก่งอ่ะเพราะคุณจะเจอของจริงของไม่จริงแม่ง3แต้มเท่ากันอ่ะในลีกนึกออกไหมและไอ้ของไม่จริงแม่งจำนวนเยอะกว่าของจริงอ่ะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอ่ะสำคัญคือคุณต้องชนะของไม่จริงให้ได้เยอะที่สุดอ่ะทีมเป็นแชมป์อ่ะคุณไปดูแมนซิตี้ดิก็คือชนะของไม่จริงเยอะสุดอ่ะไอ้พวกทีมตามมาก็จะสะดุดกับของไม่จริงทั้งนั้นนะครับยกเว้นไอ้อย่างแชมเปี้ยนลีกเงี้ยแม่งของจริงทุกทีมหลังจากเข้ารอบลึกไปแล้วเนี้ยอันนี้ก็ต้องวัดกันอีกเรื่องนึงถูกปะ